สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอนามัยเตือนด่วนคนชอบกินทุเรียนนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่าทุเรียนจัดอยู่ในอาหารกลุ่มผลไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆรวมทั้งเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตหากต้องการกินทุเรียนให้ได้รับประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหารที่เหมาะสมไม่ควรกินทุเรียนเกินวันละสองเม็ดขนาดกลางหนักประมาณแปดสิบกรัมไม่กินถี่ทุกวันและลดอาหารกลุ่มข้าวแป้งหนึ่งทัพพีและของหวานในมื้อที่กินทุเรียนแต่ถ้าใครชอบกินทุเรียนมากหากกินครั้งละประมาณ สองถึงสาม พูหรือ สี่ถึงหก เม็ดร่างกายจะรับพลังงานถึง ห้าร้อยยี่สิบถึงเจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลแคลอรี่ซึ่งเทียบเท่ากับอาหารมื้อหลักสองมื้อทุเรียนแต่ละพันธุ์เมื่อเปรียบเทียบต่อปริมาณเนื้อทุเรียนหนักหนึ่งร้อยกรัมหรือหนึ่งขีดจะให้พลังงานต่างกันเช่นทุเรียนก้านยาวให้พลังงานหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลแคลอรี่ทุเรียนรวงให้พลังงานหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกิโลแคลอรี่ทุเรียนหมอนทองให้พลังงานหนึ่งร้อยห้าสิบหกกิโลแคลอรี่ทุเรียนชะนีให้พลังงานหนึ่งร้อยสามสิบเก้ากิโลแคลอรี่ทุเรียนกระดุมให้พลังงานหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลแคลอรี่หรือหากเป็นทุเรียนกวนก็จะให้พลังงานมากขึ้นไปอีกคือสามร้อยสี่สิบกิโลแคลอรี่นอกจากนี้จึงควรหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำอย่างน้อยสามสิบนาทีสัปดาห์ละห้าวันเพื่อเผาผลาญพลังงานส่วนเกินสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคไตโรคเบาหวานโรคหัวใจและโรคความดันโลหิตสูงควรระมัดระวังเรื่องการกินทุเรียนมากกว่าคนทั่วไปอาจกินได้แต่ต้องกินในปริมาณน้อยกว่าคนปกติและไม่บ่อยเกินไปเพราะการกินทุเรียนปริมาณมากหรือกินทุเรียนบ่อยเกินไปจะส่งผลต่อระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดได้นอกจากนี้ประชาชนไม่ควรกินทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนื่องจากทุเรียนเป็นอาหารที่มีไขมันและคาร์โบไฮเดรตสูงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ให้พลังงานสูงเช่นเดียวกันเมื่อกินทุเรียนร่วมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่างกายจะได้รับพลังงานมากเกินไปทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงอย่างรวดเร็วส่งผลให้เกิดกระบวนการเผาผลาญเพื่อกำจัดของเสียเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้กรดกำมะถันในทุเรียนจะทำให้เอนไซม์ที่กำจัดสารพิษจากกระบวนการเผาผลาญลดลงหากมีปัญหาสุขภาพหรือโรคประจำตัวอาจทำให้เกิดอาการหน้าแดงชาวิงเวียนและอาเจียนหากนำส่งโรงพยาบาลไม่ทันอาจเสียชีวิตได้อธิบดีกรมอนามัยกล่าวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ